บุญชุ่มหลังจากปิดวาจา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน ออกจากถ้ำหลวงที่เมืองแก๊ดรัฐฉานเป็นที่เรียบร้อย คนไปรอนะฮะสุดลูกหูลูกตานับหมื่นคนคุณผู้ชมดูจากภาพนี้ครับ นี่เป็นชาวไทยใหญ่ชาวเมียนมา เป็นหมื่นๆเลยนะครับเฉลิมฉลองกันบางส่วนก็เฝ้ารอ อยู่ทางสองข้างทางครับยาวเหยียดแบบสุดลูกหูลูกตา นี่ฮะ เพจ เฟซบุ๊ก ของลูกศิษย์เผยแพร่ภาพนะครับพระครูบาบุญชุ่มเกจิชื่อดังแห่งล้านนาออกจากถ้ำหลวง เสร็จสิ้นการปฏิบัติธรรมกรรมฐานปิดวาจาสามปีสามเดือนสามวันครับ พระครูบาบุญชุ่มนั้นเข้าปฏิบัติธรรมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนปี หกสอง และออกจากถ้ำเมื่อวานนี้แล้วนี่เป็นภาพตอนออกจากถ้ำ ลูกศิษย์เนี่ยเตรียมเสลี่ยงครับไปรอรับที่บริเวณปากถ้ำตั้งแต่เช้าตรู่ จากนั้นพระครูบาบุญชุ่มก็ออกจากถ้ำหลวงแล้วก็เดินมาบนผ้าขาวที่ลูกศิษย์เตรียมเอาไว้ให้ โดยมีผ้าสีเหลืองห่มคลุมร่างกายไว้ เท่าที่สังเกตก็จะเห็นว่า ผมของพระครูบาบุญชุ่มก็เริ่มยาวนะครับแล้วก็สวมหมวกสีแดงเลือดหมู คลิปทอง และนี่ฮะเดินมาตามผ้าขาว หลังจากนั้น ขึ้นนั่งบนเสลี่ยงครับ ท่ามกลางสองข้างทางที่มีช้างเท้าไทยใหญ่และชาวเมียนมาอย่างที่บอกว่านับหมื่นคน ตามกำหนดการต่อไปคือพระครูบาบุญชุ่มต้องไปทำการปลงผมที่เกาะน้ำรูนะครับอยู่ในเมียนมาหลังจากนั้นก็จะเดินทางไปจำพรรษาที่วัดในเมืองพงเมียนมาเช่นกันครับ โอ้โหคน เยอะมากๆครับสำหรับพระครูบาบุญชุ่มนั้นเป็นเกจิอาจารย์ชื่อเสียงโด่งดังมากในเมียนมาและชาวไทยภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะกลุ่มไทยใหญ่ที่เคารพศรัทธาจำนวนมาก พระครูบาบุญชุ่มเนี่ยเกิดที่แม่จันเชียงราย บรรพชาเป็นสามเณรเมื่ออายุ สิบเอ็ด ปีจากนั้นก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุและก็ปฏิบัติธรรมจนมีชื่อเสียงโด่งดัง ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าปิดวาจาคุณผู้ชมจำได้พระครูบาบุญชุ่มทำพิธีเปิดทางให้กับโค้ชเอกและก็นักฟุตบอลทีมหมูป่า สิบสาม ชีวิตที่ติดที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน เนี่ยฮะภาพนี้ครับเรายังจำกันได้ดีนะฮะ มิถุนายนปีหกหนึ่ง หลังจากนั้นท่านก็เข้าทำการปิดวาจา สาม ปี สาม เดือน สาม วัน แล้วก็ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ